สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองเป็นคนไข้ที่เคยได้รับการผ่าตัด เพราะว่าอุบัติเหตุข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนะครับ ดังนั้นผมก็จะหมกมุ่นอยู่แต่กับข้อเท้าพลิกเป็นพิเศษ ก็สำหรับคำถามที่ว่าข้อเท้าพลิกทำยังไงให้หายไวที่สุด จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าไออาการบาดเจ็บจากข้อเท้าพลิกเนี่ยมันมีหลายระดับครับ บางคนก็ 2-3 อาทิตย์หาย แต่บางคนอ่ะ6-8 เดือนหาย บางคนก็เป็นปีเลยครับ อย่างเช่นผมเนี่ยหลายปีเลยก็จะหาย แต่ผมก็ได้รับการผ่าตัดช่วยนิดนึงก็เลยหายได้ แต่ว่าเคสผมเนี่ยไม่ต้องตกใจไปนะครับ เคสผมที่ต้องผ่าตัดเนี่ยมันเป็นเคสที่เกิดยากมากๆ คนหลายคนน่ะไม่ต้องผ่าตัดเพราะว่าข้อเท้าพลิกหรอกครับ การบาดเจ็บเนี่ยไม่ว่าจะบาดเจ็บรุนแรงน้อยรุนแรงมาก การเริ่มต้นรักษาเนี่ยมันจะเหมือนกันไปหมดเลยครับ เราจะใช้การรักษาที่เรียกว่า RICE R I C E R มาจาก Rest Rest คือพักผ่อน เราต้องลดการใช้งานข้อเท้าเนี่ยให้มากที่สุดหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้ว คือส่วนใหญ่คนที่เป็นข้อเท้าพลิกเรื้อรังก็เพราะว่าไม่ยอมพักไง เข้าใจครับวัยรุ่นน่ะใจร้อน ส่วนใหญ่อ่ะคนที่เกิดอุบัติเหตุข้อเท้าพลิกอ่ะบางครั้งก็มาจากการเล่นกีฬาใช่ไหมคุณไปเล่นกีฬาคุณเกิดอุบัติเหตุข้อเท้าพลิก แล้วคุณไม่ยอมพักผ่อนอ่ะ คุณแบบวัยรุ่นอ่ะเฮ้ยใจร้อนอยากเล่นกีฬาอีกอ่ะ คุณก็ไปเล่นอีก ไม่ยอมพักผ่อนไม่ยอมแบบรอให้การบาดเจ็บมันดีขึ้น ก็เรื้อรังครับผม ดังนั้น Rest อ่ะพักผ่อนสำคัญที่สุด ควรพักไปเลย 2-3 อาทิตย์ครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผมนะที่เคยข้อเท้าพลิกมาแล้วก็ข้อเท้าพลิกอีกอ่ะ ผมใช้ไม้เท้าเลยครับ ผมจริงๆนะผมไม่ได้เวอร์นะ คนเรามันก็อยากให้แบบอาการมันดีขึ้นใช่ไหมครับ ผมก็เลยใช้ไม้เท้าเลย หรือว่าอยู่บ้านเนี่ยผมแทบจะคลานหรือว่าใช้เก้าอี้ที่มีล้อนะไถลไปไถลมาเลยนะ คือลดการใช้งานให้มากที่สุดครับ I มาจาก Ice ประคบน้ำแข็ง คือเวลาเราข้อเท้าพลิกเนี่ย ข้างในข้อเท้าของเราอ่ะมันจะเกิดการฉีกขาดเล็กน้อย แล้วก็มีการเลือดไหลอยู่ข้างในนะครับ เราจึงต้องใช้เนี่ย ที่ประคบน้ำแข็งครับ ไปประคบตรงข้อเท้า เพื่อให้เลือดอ่ะมันไหลเวียนได้น้อยที่สุด เพราะว่าเลือดมันไหลอยู่ไง เลือดมันไหลอยู่ เหมือนกับว่าถ้าหากเราโดน จะยกตัวอย่างยังไงดีอ่ะ โดนฟันมาใช่ไหมเลือดพุ่งใช่ไหมแล้วก็ต้องมัดปากแผลใช่ไหม แต่ว่าข้อเท้าพลิกเนี่ยเลือดมันไหลอยู่ข้างใน แล้วก็ต้องใช้ที่ประคบน้ำแข็งนี่แหละ เพื่อให้เลือดอ่ะมันไหลออกมาน้อยที่สุด ปกติอ่ะเราจะประคบน้ำแข็ง หลังจากเกิดอุบัติเหตุ 48 ชั่วโมงก็คือ 2 วัน แต่ว่าสำหรับผมนะ คบไป รอ 3 วันอ่ะแล้วค่อยประคบวันที่ 4 เพราะเราไม่รู้ว่าอาการบาดเจ็บอ่ะมันรุนแรงแค่ไหน เผื่อวันที่ 3 เนี่ยเลือดมันยังไหลอยู่ เลือดมันยังแบบไหลออกมาเยอะอยู่ แล้วเราเลิกประคบน้ำแข็งไปประคบร้อนแทน เราก็อาจจะบาดเจ็บมากกว่าเดิม หรือไม่ก็รอจนกว่ามันจะหายบวมอะครับผม คือประคบเย็นจนกว่ามันจะหายบวม พอหายบวมเมื่อไหร่ก็ค่อยประคบร้อนครับ เราสามารถประคบได้ทั้งวันเลยนะครับ ผมแนะนำว่าให้มี 2 อันนะครับผม พออันนี้หายเย็นแล้ว แล้วก็เอาอีกอันหนึ่งอ่ะมาประคบต่อ แล้วก็เอาอันที่หายเย็นอ่ะไปแช่น้ำแข็ง ก็วนไปวนมาวนอย่างนี้เรื่อยๆ ประคบได้ทั้งวันเลยนะครับ ถ้าหากสะดวกนะ C มาจาก compression การกดหรือว่าการรัด คือเป็นการนำผ้าพันข้อเท้าเนี่ย เพื่อให้มันเกิดอาการลดบวม แต่สำหรับผมนะไอการพันข้อเท้าเนี่ยมันลดบวมได้ก็จริง แต่ว่าเราควรพันให้ถูกด้วย ถ้าหากเราพันแน่นเกินไปอ่ะ เดี๋ยวแบบเลือดมันไม่ไปเลี้ยงอีก คือมันอาจจะได้รับบาดเจ็บเพิ่มถ้าเราพันไม่เป็นสำหรับผมอ่ะ ผมไม่พันครับ เพราะถ้าดับพันอ่ะ ก็ต้องให้นักกีฬาหรือว่าคุณหมอเนี่ยพันให้ ผมไม่แนะนำให้พันเองครับ เพราะว่าเราอาจจะพันไม่เป็นนะครับผม มันอาการก็อาจจะรุนแรงขึ้น ต้องสำหรับผมนะฮะ ก็ซื้อที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซื้อที่พันข้อเท้าดีกว่าหมายถึงที่เป็นข้อเท้าพันสำเร็จรูปเลยครับ ที่เรามาสวมได้ครับผม ใช้อย่างนั้นดีกว่า แล้วก็ ไอ้พวกนั้นนะไม่ได้ทำเพื่อให้มันลดบวมนะหมายถึงว่าใส่ไปอ่ะ เพื่อให้ข้อเท้าเราอ่ะ ขยับได้น้อยลง ขยับให้ได้น้อยลงที่สุด เพราะว่าให้มันล็อกไว้ครับผม ถ้าเราบาดเจ็บแล้วเราขยับเยอะๆอ่ะ มันก็ไม่หายสักทีนึง ดังนั้นผมแนะนำว่า พันเองอ่ะไม่ต้องดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันบาดเจ็บเพิ่ม ก็ซื้อพวกข้อเท้าแบบนั้นดีกว่าครับผม มันจะสะดวกกว่า E มาจาก elevation คือการยกขึ้น เราจะยกข้อเท้าที่เราบาดเจ็บเนี่ย ยกให้สูงกว่าหัวใจ เพื่อลดการไหลเวียนของเลือด คือเราจะยกให้มันสูงขึ้นใช่ไหม เพื่อให้เลือดอ่ะมันไหลลง ไม่ให้เลือดอ่ะไปกองในตรงนั้นเยอะ เพราะว่าเราบาดเจ็บอยู่ มันก็คือการลดบวมชนิดหนึ่งครับ ก็ถ้าเรานอนอยู่ แล้วก็เอาขาพาดไหนก็ได้ครับ ขาพาดหัวเตียงก็ได้ หรือว่าเอาหมอนมาชั้นๆกันเยอะๆ แล้วก็เอาขาพาดไว้ตอนที่นอนอยู่ ขอให้มันยกสูงเหนือกว่าหัวใจครับ หลังจากทำสูตรที่เรียกว่าไลท์ไปแล้ว มันก็ควรหายภายในประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าหากไม่หายเนี่ยไม่เป็นไร ที่เหลือก็คือเราต้องทำกายภาพบำบัดครับ เราต้องทำกายภาพบำบัดให้ข้อเท้ามันอ่ะแข็งแรงขึ้น เพราะว่าตรงส่วนนั้นอ่ะมันบาดเจ็บไปแล้วไง มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไร มันคือมันฉีกขาดใช่ไหม ไอการกายภาพบำบัดเนี่ยมันทำให้มัดตรงนั้นนะกล้ามเนื้อเราอ่ะใหญ่ขึ้น คิดซะว่าเหมือนกับเล่นกล้ามอะครับผม เพราะว่ามันทำให้ข้อเท้าตรงนั้นเราอ่ะแข็งแรงขึ้นได้ พอเราแข็งแรงขึ้น ข้อเท้าเราก็จะไม่หลวม ไม่มีอาการบาดเจ็บละ การทำกายภาพบำบัดเนี่ยก็ต้องเริ่มจากท่าที่เบาๆไปก่อน เมื่อเราทำแล้วอาการเราดีขึ้นรู้สึกแข็งแรงขึ้น ก็ค่อยๆเริ่มท่าที่หนักๆตามเรียงกันไปเลยครับ ท่าเบาๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ elastic band หรือว่าผ้ายืดในการกายภาพบำบัดครับ แต่ถ้าหากเป็นท่าหนักๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้น้ำหนักตัวเรานี่แหละ เช่นพวกท่า squat หรือว่ากระโดดครับ กระโดดขาเดียวประมาณนี้ แต่ถ้าหากเริ่มต้นกายภาพบำบัดเนี่ยแนะนำให้ใช้ผ้ายืดครับ ต้องมีเท่านั้นครับ ก็นั่นแหละครับ สูตรการรักษาที่ทำให้ข้อเท้าพลิกหายไวที่สุด ไม่ว่าจะบาดเจ็บน้อยบาดเจ็บมาก ก็ใช้วิธีนี้รักษากันหมดครับ ก็คลิปนี้ถ้าหากดูแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ